ท่านผู้ชมคะและในเช้าวันนี้นะคะดิฉันยังคงมาอยู่ที่สวนมากไม้ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา เราจะมาให้คุณเปียกถ่ายทอด แนวคิดว่าเราสามารถที่จะเอาไม้เหล่านี้มาทำเป็นไม้ของขวัญ หรือว่าเอามาปลูกเลี้ยงให้เกิดความยั่งยืนของผู้รับเนี่ยได้หรือไม่และเราจะนำเสนอในรูปแบบไหนได้บ้างคะ
อันนี้ก็เป็นชนิดหนึ่งฮะที่เกาะไม้สีม่วงเนี่ยนะฮะ ในเวลาเราจะทำนะเราก็ถอดออกมาจากกระถางที่เราปลูกไปแล้วเนี่ยนะฮะแล้วเราก็ถอดออกมาไม่ต้องมีวัสดุปลูกก็ได้แบบกล้วยไม้ฮะแต่ว่าเราก็
ค่ะ
มาใช้ลวดผูกครับจับให้มันได้มุมนะฮะเสร็จแล้วเราก็เอาไปตั้งไว้เพื่อให้มัน <coughs> ออกรากนะฮะให้มันแข็งแรงฮะซึ่งมันก็คงต้องใช้เวลานานพอสมควรนะฮะที่ใส่กระถางได้อย่างเช่นอันนี้นะฮะ
เนี่ยค่ะอย่างเช่น
ก็คือสำคัญที่สุดคือต้องเป็นไม้ที่แตกกอใช่ไหมฮะมันไม่ใหญ่แล้วแตกกอฮะเพราะว่านานๆไปเนี่ยมันก็จะแตกหน่อออกไปเรื่อยๆบางทีอาจจะออกไปนอกกระถางครับ
นอกจากนี้ นี่ที่ใส่ <laughs> กระถางแขวนนี่ปลูกยากไหมคะ
ก่อนที่จะเอามารวมเนี่ยฮะ
ค่ะ
เราต้องเลี้ยงในกระถางเล็กๆก่อนจะรวมเนี่ยให้มันแข็งแรงให้มันสวยก่อนนะฮะ
วัสดุปลูกเราก็ใช
ก็ใช้มะพ้ร้าวสับอย่างเดียวฮะแล้วเราก็เอาน้ำลดหรือไม่ให้มันชุ่มน้ำหน่อยฮะอาจจะแช่น้ำไว้สัก12
ค่ะ
ชั่วโมงอะไรนี้ก็ได้ให้มันชุ่มน้ำหน่อยฮะ
ถ้าจะให้สวยเราก็ต้องใช้หลายหลายต้น
หลายต้นฮะแล้วแต่กระถางถ้ากระถางใหญ่กว่านี้เราก็ต้องใช้จำนวนต้นมากกว่านี้ฮะ
นะคะ เท่าที่สังเกตไอ้หน่อที่แตกมาใหม่เรามักจะให้หันออกจาก
ครับ
กระถางใช่ไหมคะ
ครับ ครับ เพื่อว่ามันจะได้แผ่ไป เพิ่มวงกว้างเข้ากว้างเข้าฮะ
เพิ่มวงกว้างขึ้นนะคะค่ะอันนี้จริงๆแล้วบางครั้งเนี่ยคนไม่เข้าใจก็ไม่ได้สังเกตก็นึกไม่ออกว่าเอ๊ะทำไมที่เขาทำใส่กระเช้ามาแล้วสวยแต่จริงๆก็มีหลักในการจัดเข้าในกระถางเหมือนกัน
ฮะ ฮะใช่ใช่เพราะว่าถ้าเราใช้แต่ต้นเดียวเนี่ยแต่ว่าต้องการที่มันแผ่ใหญ่เนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาหลายปีฮะเพราะฉะนั้นวิธีการที่จะให้เร็วเพื่อจะให้สวยเร็วเนี่ยเราก็ต้องใช้จำนวนต้นเพิ่มขึ้น
นะคะ ค่ะ
ปลูกในภาชนะเดียวกันอย่างนี้ฮะ
เก็บมาฝากจากการมาเยี่ยมที่บ้านของคุณพลากรแจ่มนุชนะคะที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา